Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
นี่นะครับ เรามาดูเจ้าซีซ่าต่อนะครับ ฝึก หมอบนะครับ แล้วก็คอยดูจะเห็นนะครับว่าน้องซีซ่าเนี่ยชอบฝึกมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะมีวิธีการยังไงนะครับ ให้ไซบีเรียนที่อายุ ค่อนข้างจะเกิน 6 เดือนมาแล้วนะครับ 7 10 เดือน 11 เดือน หรือเกือบขวบอะครับ ที่ยังจะชอบให้ฝึกนะครับ จะเห็นนะครับว่าเวลาที่ผมบันทึกภาพอย่างเนี้ยซีซ่าก็จะมีอาการแบบเล่น สิ่งที่ต้องทำนะครับคือการห้ามปรามถ้าเขาข้ามเส้นเรามาปุ๊บเราจัดการเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมซีซ่ากันนะครับ ว่าเขาจะเรียนรู้การหมอบได้เร็วขนาดไหนนะครับ นั่ง เก่งมาก Good boy นั่ง เก่งมากไม่เอา นั่ง เก่งมากคอย Good boy Good boy Good boy เปล่า คอย คอย Good boy นั่ง เก่งคอย Good boy ครับว่าถ้าน้องหมานะครับชอบที่จะฝึกนะครับ แล้วก็สนุกกับการฝึกของเรานะครับ น้องหมาจะมี eye contact นะครับอันเนี้ยเล่นตลอดเวลา ถ้าถามว่าถ้าสมมติเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำคือ ดึงลงนะครับ ไม่ นี่นะครับ ไม่แล้วดึงลงนะครับ นั่งเร็วนั่งนั่งก่อนนั่ง นั่ง เก่งมาก ม็อบ ม็อบเก่งมาก เก่งม็อบ เก่งมาก เก่งมากคอย คอย เก่งมาก Good boy Good boy Good boy คอย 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 เก่งมาก Good boy คอย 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 เก่งมาก Good boy หมอบ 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 ลง นี่ไงหมอบเร็วหมอบเก่ง ดี ดีเก่งลูก ม็อบ เก่งเก่งมากเก่งมากอย่านะทีนะ ลงมาลงสุดเยี่ยม โอเค good boy good boy good boy
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?